สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนค่ะ ปาด ป่าช่วยพาม่วนเกหลีพาเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง โอ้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 ไปบางไงจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนหาซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีตอนเช้า ชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศ ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะ ช่วงเช้าพี่น้อง ปิ้งเนี่ยปิ้งละสิบบาท
โอ้นั่นน่ะไกลวะ
สิบบาทแมง ส้มก็สิบบาท
อ๋อครับ
ตะแซบตะแซบ อ่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาให้แรงเชียร์แรงใจเด้อกิ่งแก้วซอยสิบสามค่ะพี่น้อง <coughs> พบกับอ่า ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต้ยเสด็จมาเต้ยเสด็จน้ำกันค่ะพี่น้อง สถานที่ของเรา เห็นว่าค่ะบรรยากาศ ลานกว้างมาก อืมมาพบพ้อกันกับอัน แม่นางตองอู ไปเซเว่นมาค่ะพี่น้องไปซื้อน้ำ เบิ่งหม่องพัก <coughs> ทักทายพี่ทักทายน้องทักทายกันเนาะ มาค่ะพี่น้อง หน่วยประชาสัมพันธ์ พบพ้อกันสิบสามธันวาหกสามกิ่งแก้วซอยสิบสามทีมงานเต้ยเสดิร์ด ลำเพลินเจริญใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอลังการ <laughs> อิ้ว เมืองพี่น้องความเป็นอยู่ ของแม่นางตองอูหุ่นน้องบีม น้องบีม พระเอกหน่อยลำเพิ่นเจริญใจ ซื้อน้ำไว้พี่น้องซื้อกับคงกับข้าว ก็เลยมาทักทายพี่ทักทายน้อง ยามมื้อเช้าพี่น้อง ช่วงสองโมงเช้าสามโมงเช้า ตื่นลงจากรถบาสมากะมา ทักทายพี่ทักทายน้อง โอ้รถ หลบรถรถเครื่องเสียงค่ะ กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะได้หลายอย่างค่ะ ได้หลายอย่าง ได้ส้ม ได้ปิ้งหมูกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้ก็มาเพียบพร้อมกันแล้ว อืม หลั่งเข้ามาแล้วก็พักผ่อน ขอบคุณครับพี่น้อง รถบัสสองคันสามคันจอดอยู่ข้างหลังพุ่น เรียงกันอายกลากอยู่พุ่น <laughs> ตามผู้บ่าวเสื้อขาวไปนะคะ เสื้อนางพุ่นละ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตการเป็นอยู่เวลาของหมอลำนอนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม อันนั้นก็นอนบ่ได้ดอกฟังพุ่นก็ตอกเสาเข็มบึบบับบึบบับบึบบับอยู่ อืม กำลังก่อสร้าง กำลังเฮ็ดก่อสร้าง อันนี้ก็กำลังสิกินข้าวพี่น้องไปเซเว่นฮอดแต่มา อันนั้นก็ได้ผัดกะเพราลูกชิ้น ทางนี้ก็ได้ปิ้งหมู ข้าวเหนียวแหนม น้ำเปล่ากินน้ำเย็นๆ อ่ะมากินข้าวกินหยังนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันสวัสดีตอนเช้าสุผู้สุคนบรรยากาศแดดกำลังสิออกจักหน่อยนะคะอ่ะเห็นบ่พี่น้อง ลานบรรยากาศกิ่งแก้วซอยสิบสามลานกว้างมาก แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำเนาะมาเตยเสด็จ ลำเพลินเจริญใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงพบพ้อกันนะคะแม่นางตองอูขอลาไปแล้วเด้อพี่น้อง นอนพักผ่อนเอาแรงก่อนเดี๋ยวมาพบพ้อกันตอนเย็นเนาะนะคะ กินข้าว อืมพี่น้องกินแบบเรียบง่าย กินแบบจั่งซี้ล่ะ กินแบบง่ายๆ นอนแบบง่ายๆ อืมแต่งตัวปานว่าเทวดา เวลานอนก็สินอนแบบนี้ล่ะ หมุนป่านอน <laughs> อิ๊วเอาเอาเอาเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในเอ่อคลิปหน้า ฝากพี่น้องกด Subscribe ช่องตองอูลำเพลิน Official ด้วยนะคะ โปรดติดตามฝากติดตามช่องแม่นางตองอู อ่าตองอูลำเพลิน Official โอเค เอาไว้ส่ำนี้ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ